วิธีตั้งเบรคมือรถยนต์นะครับ อันดับแรก แม่แรงยกรถก่อนนะครับ เรายกที่จุดที่แข็งเนาะ ในภาพจะยกที่อัน ที่เพลานะครับ เพราะเพลาเป็นจุดที่แข็ง ก็ยกขึ้นไปเลยนะครับ ก่อนยกแม่แรงอย่าลืมหาหินอะไรมารองที่ล้อรถก่อนด้วยนะครับ เพื่อป้องกันล้อเคลื่อนเนาะ แล้วก็ล็อกเกียร์ไว้ด้วย พอยกแม่แรงจนล้อลอยเสร็จก็หา อุปกรณ์ขาตั้ง มาช่วยรองอีกระดับหนึ่งนะ เพื่อป้องกัน แม่แรงมันหลุดลงมา เพื่อความแข็งแรงนะครับ จากนั้นเราก็มาถอด ล้อรถกัน แล้วก็เอาล้อรถออกมาได้เลยนะครับ นั้นอุปกรณ์ที่เราจะถอดฝาครอบผ้าเบรคออกก็จะมีน็อตตัวผู้เบอร์ 12 นะครับ แล้วก็ประแจ ขันน็อต เบอร์ 12 จะเป็นธรรมดาก็ได้หรือจะเป็นบล็อกก็ได้ครับ จากนั้นเราก็ขันเข้าไปที่ตรงรูเพื่อที่จะดัน ตัวฝาครอบผ้าเบรคออก เหมือนในภาพเลยนะครับ ต่อไปเราก็จะมาตั้งเบรคมือกันนะครับ โดยตั้งที่ เฟืองเนี่ยครับ เฟืองตรงที่แตะนะครับ ค่อยๆปรับ แล้วก็พอตั้งเสร็จก็ใส่ฝาครอบกลับเข้าไป เพื่อที่เราจะทดสอบดูว่า ดึงเบรคมือแล้ว ล้อล็อกไหม ก็ลองดึงเบรคมือข้างในรถดูนะครับ ว่าดึงแล้วมันสูงเกินไปหรือเปล่า สูงเกินไปแล้วก็ปรับตั้งใหม่ให้มันต่ำลง เพื่อที่ให้เบรคมันมีความกระชับมากขึ้น แล้วเราก็มาทดสอบจับล้อดูนะครับ ว่าล้อมีอาการ ล็อกไหม เวลาเราดึงเบรคมือขึ้น จากนั้นก็เอาเบรคมือลงนะครับ เพื่อที่เราจะทดสอบว่าล้อมีการหมุนฟรีไหม ถ้าหมุนฟรีก็ หมุนฟรีแล้วไม่ฝืดก็ถือว่าใช้ได้ครับ ล้อต้องไม่ติดเนาะ จากนั้นตั้งเสร็จก็ใส่ล้อกลับเข้าที่เดิมเลยครับ เพื่อนๆอย่าลืมทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ ล้อหลังนะครับ ในคลิปยกตัวอย่างมาให้ดูแค่1ล้อนะครับ ขันล้อกลับเข้าไปให้แน่นเลยครับ พอขันล้อรถแน่นแล้วก็เก็บอุปกรณ์ได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไง ฝากกดติดตามกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ